สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือการประกาศดจทว ฉบับที่หนึ่ง เนื่องด้วยขนาดนี้ พวกดีเจ คนจนจนนาแลแลปากแปรแปรหูดังลึงลึงคือจังดีเจเท้านี่เริ่มสิบ่พอใจแล้ว เป็นหยังคือจังมาประกาศปิด วิทยุชุมชน วิทยุชุมชนนี่ คอยจัดรายการนี่ฮ้องโฮเฮ ให้แฟนเพลงแฟนรายการ ให้เพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่ไก่คนมีแห้งมีงาน มีแห้งสู่งานต่อ ซุมื้อนี่เขาเขาบ่ได้ฟังเสียงข่อยนี่เขาอาจสิดีใจส่วนหนึ่ง ข่อยก็ฮู้อยู่ แต่ว่ามันเป็นการปิดกั้น ทางความคิดของคนคนหนึ่ง การประกาศ ปฏิวัติ กฎอัยการศึก ข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยบ่เห็นนำข่อยเห็นนำอยู่ ข่อยสร้างสร้างผมยกสามนิ้ว แต่ข่อยนี่ยกนิ้วเดียวครับนิ้วเดียวนี่เลยครับ เพราะว่าข่อยบ่เห็นนำพวกนั้นที่มาต่อต้านเพราะว่าการปฏิวัติครั้งนี้ เฮ็ดให้เกิด คนดีตามมาหลายอย่างมากมายเลย เห็นบ่ครับ ตำรวจครับอยู่จากปีแล้วมันเคยจับได้บ่ครับอาวุธสงครามการอาวุธสงครามเอ็มหนึ่งเลยครับ ถ้ามันเกิดว่าบ่ปฏิวัติบางอย่างนี่ครับ สองฝั่งสู้กัน ตายโหงบ่บ่ต่ำกว่าสามร้อยคน ข่อยเห็นดีนำตรงนี้ ถึงข่อยสิ บ่ได้ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ ข่อยฝักใฝ่แต่ประชาธิปไตย ความเป็นคนไทยของข่อย แต่จึงอยากจะ เรียกร้องไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีอำนาจวาสนา ให้เปิดซะ สถานีวิทยุนี่ ชุมชนนี่เจ้าหูบอว่าเจ้าบ่เปิดนี่ข่อยนี่คันคันนี่มันคันนี่ มันคันปากนี่มันบ่ได้เว้า สอยข่อยก็เลยมาเว้านี่แหละอย่าสูนให้ข่อยเด้อ อย่าปืนมายิงข่อยเด้อ ข่อยก็บ่มีหยังดอกข่อยก็อืมเว้าไปจังซั่นแหละนะครับเนาะตาม อารมณ์ ย้อนมันเก็บกดมันอัดอั้นตั้นใจมาโดนแล้ว ถ้าเกิดว่าเจ้า เห็นใจข่อย ก็ซอยข่อยแน่ แต่ว่าเว้าหลายก็บ่ได้นะครับ เฮามันดีเจโตน้อยๆปากแปรๆดังฮังหูดังลึงๆคือบานนะครับ อืมอย่างไรก็ฝากไปหาแน่พูดแหละ บ่ต้องฝากไปหาท่านประยุทธ์ดอกเพราะว่า <laughs> บ่กล้าเว้ากับเพิ่นดอกเพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ เฮาก็ประกาศไปหากสททเฮานี่เลยนะครับเนาะ แต่ก็ซอยเบิ่งแย่งกันนะครับ อืม หากินเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี่ผมก็บ่ได้กินเหล้าขาวคือเก่าแล้วเห็นบ่นี่กินเบียร์นี่กินเบียร์นี่ ยาก็บ่สูบยาพันสูบยาซองนี่เห็นบ่ เออผลไม้ข่อยก็บ่ได้กินบักเล็บแมวคือเก่าแล้วข่อยกินบักเงาะเห็นบ่นี่ครับ มิฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย สิข่อยก็ไปกินบักเล็บแมวบ่ มันหายาก ข่อยไปสูบยาพันบ่มันพันยากมันเสียเวลา โอ้ซอยกันเนี่ยครับซอยกันเนี่ย ข่อยสิตายแล้ว นี่ฉบับที่หนึ่ง ฉบับที่สองที่ตามมาอีกอยู่ถ้าฟังซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องสำบายดี